สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันที่มุมโต๊ะเครื่องเขียนนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาตกแต่งเลคเชอร์ยังไง ไม่ให้น่าเบื่อและไม่จำเจ คือส่วนตัวฟิล์มแล้วเนี่ยเป็นคนที่จดน้อยมากนะคะ แต่ว่าเน้นตกแต่งไง วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาตกแต่งกันก่อนละกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตกแต่งแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะเผื่อบางคนเนี่ยนึกภาพไม่ออก ฟิล์มก็ได้ลองทำคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ฟิล์มได้ลองทำดูนะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นโทนเหลืองน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็มีหน้าแจฮยอนด้วยนะคะ คือแบบพอตกแต่งแล้วอ่ะ มันทำให้เราอ่ะรู้สึกแบบอยากเปิดมาอ่านหน้านี้มากๆนะคะ เพราะว่าการตกแต่งมันดูน่ารักไงทุกคน แล้วพอจดลงไปก็ยิ่งน่าอ่านอีกอ่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาตกแต่งไง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมีไม่เยอะค่ะ น้อยมาก ก็จะมีพวกปากกาสีๆ แล้วก็พวกหน้าศิลปินหรือบางคนมีหน้าเราหรือหน้าครอบครัวอะไรแบบเนี้ยอยากจดเป็นแบบ เอ้ยทริปไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็แค่แปะรูปที่เราต้องการหรือว่าเป็นของที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเยอะก็สามารถตกแต่งได้นะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันนะคะ ฟิล์มก็เอากระดาษออกมาจากเล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราตกแต่งในเล่มเนี่ยมันจะตกแต่งยาก ฟิล์มก็เลยขอเอาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ฟิล์มเตรียมมาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นเทปสีพื้นแบบนี้ สิบสอง สีนะคะ แล้วก็จะมีรูปที่ฟิล์มได้ปริ้นไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ก็จะมีพวกการ์ตูนจากค่ายจิบินะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าศิลปิน มันจะมีทั้งเป็นกระดาษสติกเกอร์แล้วก็กระดาษธรรมดาแล้วก็แปะกาวก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ของที่ฟิล์มได้เตรียมมา หรือว่าบางคนเนี่ยมีเป็นกระดาษสีพื้นสีๆนะคะ ก็สามารถเอามาใช้กันได้ นี่เลยของฟิล์มก็จะเป็นแพนโทนแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นโทนสีออกเข้มๆหน่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นโทนแบบขรึมๆหน่อยเทาๆฟ้าๆนี่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ขอใช้เป็นโทนนี้ละกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟิล์มเนี่ยตกแต่งยังไงกันบ้าง เริ่มจากขอเลือกรูปก่อนละกันนะคะ มันมีหลายรูปมากที่ฟิล์มอยากใช้นะคะ โอ้ ดูสิทุกคน มันก็จะเป็นรูปที่ฟิล์มแบบ โอ้ เลือกไม่ถูก งั้นเดี๋ยวเราขอเลือกก่อน ว่าเราจะเอารูปไหน วันนี้คืออยากใช้แบบเป็นรูปโดยองมากนะคะ นี่นะคะทุกคนฟิล์มก็จะใช้เป็นรูปนี้นะคะ โทนฟ้าๆเข้มๆหน่อย อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือกเป็น วิวด้านหลังละกัน นี่นะคะ ฟิล์มก็เลือกรูปได้แล้ว ส่วนวิวก็จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นรูปโดยองแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกัน ส่วนของอันไหนไม่ใช้เราก็ต้องเก็บนะคะ เดี๋ยวมันจะรกโต๊ะ อ่ะ เก็บ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือกโทนสีกัน ฟิล์มก็จะเป็นโทนสีนี้นะคะ Grey Blue แล้วก็อาจจะเป็นสีเทา คือมีสีแบบโทนใกล้ๆเคียงกันฟิล์มก็จะเอาออกมาทาบแบบนี้ก่อน นี่นะคะ ง่ายๆ สีสีแบบนี้ อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ฟิล์มก็จะเอารูปสองนี้เก็บไว้ก่อน ด้านข้าง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกระดาษแพนโทนตัวนี้กันก่อนนะคะ ฟิล์มก็อยากให้เขาเนี่ยเป็นโทนสีเข้มๆ ฟิล์มก็จะใช้เป็นสีนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะตัดตรงนี้ทิ้งนะคะ ให้เหลือแต่ตัวสีแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ฟิล์มก็หยิบกรรไกรก่อน ตัดออกไปเลย นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มเนี่ยจะขยำนะคะ เพราะว่าอยากได้ feel แบบ เฮ้ย กระดาษยับยับ นี่ แล้วก็ขยำออกไปเลย เป็นไงล่ะทุกคน ขยำไป แล้วก็กางออกมานะคะ มันก็จะเป็นกระดาษยับยับเรียบร้อย นี่ มันก็อาจจะมีรอยคงรอยขาดบ้าง เพราะเมื่อกี้ฟิล์มดึงแรง อ่ะ ถ้ามันยังแบบว่า ยับไม่พอแล้วก็ขยำเพิ่ม นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มก็จะฉีกนะคะ แล้วก็แปะไปที่ตรงมุม อ่ะ แล้วก็วัดก่อนว่าเราอยากได้มุมไหน ฟิล์มก็จะฉีกแบบนี้นะคะ อ่ะ ได้แล้วเป็นมุมแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะไว้ตรงนี้นั่นเอง นี่มุมนี้ แล้วก็ส่วนอีกมุมนึงก็จะเป็นมุมเล็กๆด้านล่าง แต่ว่าตรงนี้ฟิล์มทำขาดไปแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเราก็แค่ฉีกออก นี่นะคะ ก็จะเหลือเป็นมุมแบบนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้แล้วกันทุกคน มุมยับสองมุม แล้วก็ตรงนี้คือเราสามารถเก็บเศษมาใช้ได้นะ ตรงไหนที่มันเกินแล้วก็เอาออก เหลือแค่นี้พอ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแปะเป็นตัวแพนโทนสีที่เหลือนะคะ ที่ฟิล์มได้เลือกไว้สามสี แล้วเราก็มาดูกันว่าเราจะแปะโทนแบบไหนดีนะคะ แล้วก็เอารูปศิลปินมาวาง เห็นไหม คือแบบนี้ก็ได้เนอะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มขอตัดตัวกระดาษแผ่นนี้ออกนะคะ คือฟิล์มจะเอาตัวสีขาวตรงนี้ออก ให้เหลือแต่สีฟ้าไว้นะ อ่ะ เอาออกไปแล้ว เมื่อกี้ฟิล์มเรียงไว้ประมาณนี้ เราก็จะแปะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่รูปศิลปินกับรูปวิวบรรยากาศต่างๆ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวฟิล์มก็จะเริ่มแปะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอแปะเป็นตัวกระดาษยับๆอันนี้ก่อน คือเราแปะลงไปได้เลยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยไม่อยากเอาเป็นกระดาษยับๆ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ หรือว่าเป็นสติกเกอร์ก็ได้ ฟิล์มก็แปะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไว้มุมบนแบบนี้ แล้วก็ส่วนมุมด้านล่างที่ฟิล์มบอกฟิล์มก็จะแปะไว้มุมนี้ ต่อไปก็จะเป็นมุมล่าง นี่นะคะ แค่นี้เรียบร้อย อันไหนที่มันยังแปะไม่ดีเราก็เอากาวเพิ่ม นี่นะคะแบบนี้ ส่วนตัวแผ่นอันนี้เราก็ทาบใหม่ หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีอะไรแบบนี้ก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราก็ขอแปะกาวก่อนละกัน ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ต่อไปเราก็จะมาแปะรูปศิลปินแล้วก็บรรยากาศนะคะ หรือว่าเป็นตัววิวท้องฟ้าเนี่ยที่ฟิล์มได้ปริ้นมานะคะ เราก็จะมาแปะกัน เดี๋ยวฟิล์มขอลองทาบก่อนว่าจะแปะไว้ตรงไหนดี แบบนี้ดีไหมทุกคน นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะแปะรูปโดยองไว้ข้างบน อันนี้ฟิล์มก็ปริ้นออกมาเป็นกระดาษสติกเกอร์นะคะ เราก็เลยไม่ต้องแปะกาว ลอกมาแปะได้เลย ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาแปะเป็น masking tape ค่ะทุกคน masking tape ของเราที่เราได้เตรียมมา ก็จะเป็นตรงนี้ นี่นะคะ ฟิล์มก็จะใช้เป็นโทนพวกตรงนี้นะทุกคน ไล่ยาวลงไปเลย ให้มันคุมโทนหน่อย อันไหนที่ไม่ใช้เดี๋ยวฟิล์มขอเก็บก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ ฟิล์มก็จะใช้เป็นโทน ม่วงๆ หรือว่าฟ้าๆนะคะ ให้มันออกเป็นสีเข้มๆ อ่ะ เราก็จะใช้เป็นโทนตรงนี้ ฟิล์มก็เลือกมาทั้งหมด สี่สี มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกัน หรือว่าบางคนเนี่ยมี masking tape เป็นลายการ์ตูน หรือว่าเป็นลายแบบอื่นเนี่ย เราก็สามารถหยิบมาใช้ได้นะคะ คือฟิล์มก็มีหลายลายอยู่ เดี๋ยวฟิล์มก็ต้องเลือกก่อนนิดนึง แล้วเมื่อกี้ฟิล์มก็เลือกออกมานะคะ ก็จะเป็นเทปอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะใช้อันนี้ด้วย มาค่ะทุกคน หรือว่าบางคนมีสติกเกอร์อีก เราก็จะมาใช้สติกเกอร์แบบอื่นก็ได้นะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวฟิล์มขอเลือกเป็นสติกเกอร์ก่อนละกัน เราเอาโทนเข้มเราก็ต้องแปะสีเข้มนะคะ แปะลงไปตามใจฉันได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูพวกเทปกัน คือฟิล์มอ่ะ ก็จะเน้นแบบเป็นพวกแบบตัดเอานะคะ ไม่ค่อยฉีกเนาะ ก็คือตัด กะระยะได้เลย อยากแปะตรงไหน อยากได้ความยาวเท่าไหร่ นี่นะคะ สีก็อาจจะกลืนๆเนาะ นี่นะคะฟิล์มก็ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ คือเพื่อนๆทุกคนสามารถเอาไปจดเลคเชอร์อะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ แต่ว่าที่วันนี้มาพาตกแต่งเนี่ยเพื่อที่มันจะได้ดูไม่น่าเบื่อไง ฟิล์มก็สอนตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ง่ายมากๆเลยแค่เอากระดาษหรือว่าสกอตเทปเนี่ยมาแปะนะคะ หรือว่ารูปศิลปินหรือรูปอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากเลย ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ตกแต่งเสร็จแล้วแล้วฟิล์มก็เอาเข้ามาอยู่ในเล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นแจฮยอนแบบนี้นี่นะคะ แล้วพอหน้าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโดยองนะคะ โทนนี้ก็คือสบายตามากสำหรับฟิล์มนะคะ ฟิล์มชอบโทนนี้นะ ก็จะเป็นฟ้าๆเทาๆแบบนี้ค่ะ ตกแต่งออกมาแล้วก็จะดูน่ารักแล้วก็สบายตามากๆนะคะ ดูน่าจดแล้วก็น่าอ่านนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ หรืออยากให้ฟิล์มเนี่ยทำคลิปแนวๆนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เพื่อนๆคนไหนก็ที่ลองทำแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเอามาแชร์ให้ดูกันด้วยนะ งั้นสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย